เอาละครับผู้ชมคลิปนี้อยู่กระบะแคปเกียร์ออโต้ตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้ Revo สองจุดสี่ รุ่น G Prerunner นะครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกสุดในรุ่นเลยนะครับแล้วก็พวกชุดแต่งนะกระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแต่งเป็น ที อาร์ ดี แล้วนะผู้ชมสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับนี่คันนี้ลอกสติกเกอร์ Revo ออกนะถ้าเกิดว่าพี่เคยเห็นคลิปเก่านะจะมีสติกเกอร์อยู่แต่ว่าเขาออกก็สวยไปอีกแบบนะผู้ชมนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมนะฮะว่าสภาพ ภายในภายนอกแล้วก็ออปชันเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างตัว G นะครับได้เป็นตัวท็อปสุดเลยใครที่มองหาว่าใช้งานอยู่นะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายรถกระบะนะครับคลิปนี้ผมเอาคันนี้มาถ่ายให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับเจ้าตัว Revo สองจุดสี่ รุ่น G นะครับเป็นตัวท็อปสุด Prerunner ยกสูงปี สองพันสิบเจ็ด ครับ นะฮะคลิปเก่าเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างนะที่เป็น Revo นะครับตอนนี้ช่างเขาออกเรียบร้อยแล้วสวยไปอีกแบบดู clean clean นะผู้ชมคันนี้เป็นรถมือเดียวสภาพสวยครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะกับราคาค่าตัวเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห นะครับกระบะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผู้ชมถูกสุดในรุ่นเลยนะครับและพี่ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน ครับตลอดอายุสัญญานานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นี้ใครมีแผนออกรถช่วงปีใหม่เอาไว้ขับขี่กลับบ้านช่วงเทศกาลนะครับคันนี้ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมนะครับทั้งฟังก์ชันภายในแล้วก็พาดูภายนอกโครงสร้างพาเช็คกันด้วยนะครับเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัททออโต้ด้วยเองใครอยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงมาทดลองขับสามารถเข้ามาได้ที่บริษัททออโต้นะครับสาขาที่สองเขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองติดต่อผมท็อปทออโต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่าใครมาไม่ถูก add ไอ ดี ไลน์ผมมาเดี๋ยวผมส่ง location ให้ นะฮะ ซื้อได้ทุกจังหวัดครับอยู่ต่างจังหวัดผมก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับขอคนที่ แค่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นนะครับออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพพนักงานบริษัทพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการค้าขายเจ้าของกิจการต่างๆนะครับโทรมาปรึกษาก่อนได้ว่าคุณท็อปเนี่ยผมรับรายได้อยู่ประมาณนี้ทำอาชีพประมาณนี้นะครับมีเครดิตผ่อนนั่นผ่อนนี่อยู่หรือว่าผ่อนหมดไปแล้วอะไรเงี้ยโทรปรึกษาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษายังไม่มีแผนออกรถก็ถือว่าปรึกษากันก่อนได้นะครับ อ่ะ สองจุดสี่ ตัว G ครับเป็นตัวท็อปนะฮะไฟหน้าเขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ใสๆสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้เอาไปชงมาใหม่นะผู้ชมนะครับแล้วก็เอาไปลอกสติกเกอร์นะครับทำให้มัน clean ขึ้นครับสวยขึ้นครับ นะฮะเหมาะมากกับการใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาร่วงลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้มือหนึ่งออกอยู่ แปดแสน นะครับมาที่บริษัททอโต้ไป สี่หกเก้า พอ นะครับกระจังหน้าเขาแต่งมาเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรางกันชนด้านหน้าก็เป็นรังผึ้งสีดำนะครับนี่โอ้โหตัดสลับกับสีตัวรถสวยๆนะครับป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลยนะครับสี่ถองอนะครับถอเท่างองูหนึ่งหนึ่งสามแปดกรุงเทพมหานคร นะฮะไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อนะโฉมหน้าหล่อโอ้โหสวยสุดเลย นะครับคิ้วซุ้มปกล้อครับก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับรอยต่อต่างๆแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับเหลี่ยมสันคมบอดี้สวยงามครับนะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับเรามีการ warranty ตัวรถให้นะครับแล้วก็มีการตรวจรถให้ด้วย นะครับพี่จะได้รถเกรด เอ ห้าดาวไปใช้งานแน่นอนคุณภาพเยี่ยมครับคันนี้ นะฮะเหลี่ยมสันคมบอดี้ครับนี่ไม่มีรอยบุบรอยยุบแบบนี้เลยนะครับแน่นะฝั่งนี้ก็รอยต่อแนบแน่นนะครับชิดสนิทกันครับตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแบบสายลุยแบบนี้เลยนะครับล้อเดิมโรงงานนะของแท้ นะครับจากโตโยต้าเลยนะฮะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับได้เป็นยางแม็กซิสแบบนี้เลยนะครับนี่ยางสายลุยเลยนะคุณผู้ชม นะครับ และปียางครับได้ปียาง สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับยางใหม่นะนะครับได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะฮะดอกยางลึกๆเข้มๆแบบนี้ นะครับเอาไปลุยได้สบายเลยนะฮะและนี่ครับโช้คอัพเดิมแท้โรงงานมี mark แต้ม คิว ซี มาให้เรียบร้อยนะครับของเดิมทุกจุดทุกส่วนแน่นอนเพราะว่าผมเน้นขายเป็นรถเดิมที่ไม่ผ่านการแต่งมาไม่ผ่านการดัดแปลงตัวรถมานั่นเองนะครับนี่นะพวก ชุดแต่งอะไรต่างๆก็ถือว่าใส่มาค่อนข้างครบเลยนะครับ กระจกด้านข้างเป็นโครเมียมครับปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็กระจกด้านหน้า part เดิมโตโยต้านะมีสติ๊กเกอร์คำเตือนให้เรียบร้อยติดฟิล์มรอบคันคุณผู้ชมนะฮะฟิล์ม หกสิบไม่ก็สี่สิบนะ นะครับดูสวยนะครับแล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ครบทั้งซ้ายและขวานะเมื่อเปิดเป็นแบบโครเมียมครับมีที่กันรอยให้ครบเลยนะครับคันนี้รองรับกุญแจรีโมทแบบไขนะครับนะกระจกด้านข้างก็ part เดิมโตโยต้านะครับนี่ทุกบานมีเซ็นเซอร์ auto alarm มาให้ครบ นะครับนี่นะฮะตัวรถเนี่ย body สวยมากคุณผู้ชมนะครับกระจกด้านหลังก็ part เดิมไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีบันไดเหยียบข้างขึ้นประตูให้ด้วยนะ นะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยงามผิวพรรณ body เงาวับเลยคุณผู้ชมนะครับสติกเกอร์ Prerunner ที่เป็นตัวยกสูงมีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับคิ้วซุ้มโป่งล้อแต่งให้ทั้งสี่ล้อนะครับติดเสริมมาเรียบร้อยนะฮะนี่ นะครับ ด้านล่างช่วงล่างนะครับแชทชงแชสซีอะไรต่างๆไม่มีการดัดแปลงตัวรถมานั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับน็อตไม่มีการแกะแงะขันไขขยับนะครับเราเน้นรถเติมอย่างที่ผมแจ้งไปและคันนี้ราคาดีมากๆนะฮะถูกสุดในรุ่นเลยถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ตัวท็อปสุดนะที่ฟังก์ชันครบๆคันนี้ตอบโจทย์นะครับตัวล้อครับได้เป็น ล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาให้เรียบร้อย นะครับนี่นะฮะไฟท้ายครับได้เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับนี่ นะสวยๆแบบนี้เลยนะ แอล อี ดี ตัดสลับกับฮาโลเจนนะครับแล้วก็โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองนะครับกันชนด้านท้ายครับไม่มีรอยบุบรอยยุบแบบนี้ นะครับได้ใหม่ๆไปใช้งานเลยนะครับสภาพรถเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงแต่ราคาไปประหยัดกว่ากัน ไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ติดตั้งกล้องหลังกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มือเปิดเขาเป็นแบบโครเมียมนะฮะนี่ครับโลโก้ Hilux ตัว G ที่สื่อถึงความเป็นตัวท็อปสุดมีให้เรียบร้อยนะครับแม็กไลเนอร์กระบงกระบะอะไรต่างๆนะครับก็ใหม่กริบเลยนะครับไม่มีรอยขนของหนักแต่อย่างใดนะครับพี่จะได้สภาพพร้อมใช้งานไปเลยนะครับนี่นะน็อตไม่มีการแกะแงะขันไขขยับนะครับ นะพาเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับพี่ๆต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้ไม่เสียเวลามาดูรถนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ผมมีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้าน นะครับนี่นะฝั่งนี้ก็ ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับนี่ นะรถสภาพสวยจริงๆคุณผู้ชมผมต้องอ่าผมต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะนี่นะพวกแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดอะไรเลยนะครับนี่นะช่วงลงช่วงล่างก็ไม่มีการดัดแปลงตัวรถมานะครับเลขตัวถังเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับอ่าเดี๋ยวผมมุดด้านล่างให้ดูด้วยนี่ นะครับไม่มีการเสริมอะไรมาทั้งนั้นนะคุณผู้ชม นะครับพี่จะได้แบบเดิมโรงงานไปเลยนะครับอ่านะ ฟรีดาวผ่อนชิวๆคุณผู้ชมแค่เดือนละประมาณ แปดพัน นะครับนี่ อ่ะให้ดูภายในนิดนึงนี่ โอ้โหตัวแคปนะ นะครับราคาชิลจริงคุณผู้ชมนะครับนั่งสบายๆนะครับเบาะเนี่ยเขาหุ้มมาใหม่นะนะครับนี่นะฮะสภาพสวยสภาพใหม่แบบนี้เลยนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนั่งสบายๆด้านหลังก็กว้างระดับหนึ่ง นะครับนี่ยางขอบประตูถือว่าใหม่เลยดำเมี่ยมเลยนะครับเนี่ย นะฮะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนครับสวยงามแบบนี้เลย นะครับเม็ดอาร์คนะฮะไม่มีการชนการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมแงะให้ดูทุกซอกมุมนะครับเพื่อความสบายใจของพี่ๆเลยซื้อกับผมเนี่ยซื้อขายง่ายนะครับตรงไปตรงมานะครับนี่ให้ดูได้เลยนะครับน็อตครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะฮะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้ครับด้านบนด้านล่างครบทุกจุดนะครับนี่นะไม่มีการถอดมานะคุณผู้ชมกระจกก็ part เดิมโตโยต้านะ ลำโพงมีให้ surround รอบคันนะคุณผู้ชม นะครับและนี่ฮะแผงควบคุมกระจกครับได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองบานแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับนะฮะกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกให้นะฮะมือเปิดด้านในเป็นแบบโครเมียมนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นวัสดุหนัง สีน้ำตาลนะครับตัดสลับกับสีดำแบบนี้เบาะสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ อ่ะไม่ดูนี่กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบไขแบบนี้ นะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสตอเอ่อลองสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะพวงมาลัยนะครับไม่มีรอยลอกรอยถลอกนะคุณผู้ชมพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เรียบร้อยแล้วอ่าผมขออนุญาตปิด นิดหนึ่งนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ นะครับ ปาเหยียบเบรกไขกุญแจได้เลยนะครับนี่ นะเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะสภาพสวยมากนะฮะนี่ครับจอแสดงผลตรงกลางเป็นแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรรถมือเดียวมีการ maintenance มาทุกระยะคุณผู้ชมประวัติศูนย์แน่นๆเอาทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์ได้นะครับมีการตรวจรถให้อันนี้พี่สบายใจได้เลยทุกระบบนะระบบไฟระบบเกียร์ระบบแอร์ทุกอย่างอยู่ครบ นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่แสนหกคุณผู้ชมลองหารเฉลี่ยต่อปีดูนะรถปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนหน้าจอนะครับได้เป็นระบบทัชสกรีนนะคุณผู้ชมนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้เลย นะครับอ๋อขออภัยนะ เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับสามารถใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะฮะและยังไม่พอนะครับพอเวลาเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาจะมีกล้องถอยหลังให้ครบเลยพร้อมเส้นกะระยะกล้องเนี่ยชัดมากคุณผู้ชมนะครับด้านล่างได้แอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวท็อปนะนะครับแอร์ออโต้ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับสองจุดแบบนี้ที่วางของอะไรเล็กน้อยนะฮะพร้อมรูเสียบ power outlet ให้นะครับถึงสองฝั่งนะครับนี่ซ้ายและขวาเอาไว้เดินสายกล้องหน้านะมีรูเสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ครบเลยนะครับนี่เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ Eco กับ Power Mode ให้นะฮะแล้วก็เบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับที่พักแขนพักศอกนะครับก็ถือว่าใหม่กริบเลยนะฮะนี่มีที่เก็บของให้ด้วยนะ ด้านบนก็เป็นที่ใส่แว่นนะเก็บแว่นได้นะครับอ่ะไฟนะครับเดี๋ยวก็ต้องเอาไปแก้งานให้นะฝั่งนี้ไม่ติดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเล็กน้อยครับผู้ชมนะครับนี่อ่ะไฟเปิดปิดได้นะครับแอร์แบ็กคันนี้มีให้สองใบคู่หน้าครับแล้วก็บริเวณที่บังแดดด้านหน้านะครับเขาก็จะมีกระจกให้นะฮะฝั่งนี้ก็ จะมีพลาสติกให้นะคุณผู้ชมยังไม่แกะเลย นะครับด้านหน้าก็มีที่เก็บของได้นะครับนี่ นะเก็บของเก็บเอกสารเก็บอะไรได้นะครับทั้งบนและล่างแบบนี้นะฮะ นี่นะครับตัวรถนะครับสภาพสวยเลยนะครับในราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เอาไปราคานี้ นะพี่จะได้ในเรื่องของความคุ้มค่าอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยพี่ได้ตัวท็อปสุด นะตัว G นะครับตัวท็อปสุดสองสภาพเกรด A นะครับรถเนี่ยไม่ผ่านการดัดแปลงตัวรถมานะครับรถเดิมๆนะครับนะ ในราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ราคาประหยัดด้วยและสอง สามพี่ได้เกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้ตัวแคปนะค่อนข้างหายากเลย นะฮะนี่นะครับรถสีขาวสภาพสวยด้านหน้าแต่ง ที อาร์ ดี สวยๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ใครสนใจนะครับจองเข้ามาล็อกรถไว้ก่อนได้นะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากันที่ห้องเครื่องกันบ้างครับ เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับคุณผู้ชมนะครับ เครื่องเดิมๆไม่มีเปลี่ยนไม่มียกมาไม่มีแต่งมานะคุณผู้ชมนะครับ พวกรอยคราบน้ำมันไม่มีการรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ เรามีช่างจากภายนอกเนี่ยเข้ามาตรวจเช็คให้ก่อนปล่อยรถนะครับ นะแผ่นเพลทนี่นะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถต่างๆตรงเล่มแน่นอนนะครับเพจไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนนะครับนี่นะพวกระบบไฟระบบ แบตเตอรี่ระบบเครื่องยนต์ระบบเบรกทุกอย่างเดี๋ยวช่างเราเช็คให้ทั้งหมดของเหลวเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วย นะครับนี่นะแบตเพิ่งเปลี่ยนมาปีหกแปด นะครับแล้วพี่ดูสภาพคัน นะไม่มีบิดเบี้ยวค้นงอนะผู้ชมรูกลมสวยนะครับนี่นะคานด้านหน้านะครับนี่ นะฮะทุกจุดทุกส่วนนะครับเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะไม่ไม่มีการจิ้มเข้าโครงสร้างมาแน่นอนรถสวยนะครับสภาพเดิมนะฮะนี่นะฝาหน้าครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะนะครับมีตาปั๊มโตโยต้าให้ครบเลยนะครับนี่แสดงว่าฝาเดิมโรงงานนะ นะฮะ นี่นะติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทยังอยู่ครบติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมีให้นะฮะนี่ นะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับสวยงามแบบนี้นะครับน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจนะครับหารถกระบะไว้ใช้งานอยากได้แบบว่าราคาถูกๆผ่อนชิวๆฟรีดาวน์ได้และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ได้เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดกับ Revo สองจุดสี่ ตัว G Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะประหยัดจากป้ายแดงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน นะครับตลอดอายุสัญญาเลยผ่อนเท่ากันทุกงวดนะครับไม่มีการแบบว่าผ่อน แปดพัน แล้วหลังๆไปผ่อน เก้าพัน หมื่นหนึ่งไม่มีนะ นะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ